ตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอเค มากันครับผม อ้าว แล้วเพื่อนแยกให้ผมละ ลงไหนกันดี อันนี้เป็นนิคมรกร้างนะ ลงไหนดีวะเฮ้ย เอาไปค่ายทหารละกันนะครับผม ไปกันเลยถึงหรือเปล่า โอ้ยโดดไวเกิน โอ้โห เสียดายว่ะ ไม่เป็นไรนะ เออทุกคนถ้าผมเล่นเออเออยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าไม่ได้เล่นมาประมาณหนึ่งวันถึงสองวันละ ก็เพิ่งเข้ามาเล่นนะ ก็อัดคลิปไปเลยนะครับผม ไม่เสียเวลาเนาะ ถ้ามีเสียงรบกวนยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวลมก็แรง เฮ้ย เรามีตัวลงไปก่อนแล้ว ลมมันแรงนะครับผม ถ้ามีเสียงแบบลมวืดๆอะไรมาก็ขออภัยด้วยนะ จริงๆ เฮ้ย มันลงแล้วข้างหน้า อุ้ย ค้างเลย เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย เพิ่งเข้าเกมนะเว้ย ตาแรกของวันด้วย มันอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะเพื่อน อยู่กับเพื่อนนะ เฮ้ย แล้วเพื่อนล่วงไปแล้ว เออ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนนะ หมดหรือยัง มันดาวสอง ตายสองแล้วอ่ะ ทีมมันตายสองนะ ตกใจหมดเลย เออ ไม่ ไม่น่าใช่เพื่อนยิงแล้วแบบนี้มันมี มีตัว อ๋อ อยู่ฝั่งนั้น เจ็บแล้วเพื่อน นี่ไง โอ้โห เออจัดผม แต่ไม่เป็นไรค่ะเขาได้อยู่ แล้วผมก็เกือบตายไปแล้ว มันเห็นตัวอยู่ฝั่งนั้นอยู่นะ หรือเปล่า หรือผมเห็นอะไร นี่ไงแล้วมีจริง บอกแล้วผมเห็น หลังหินนี้หรือเปล่า ข้างหน้า มีโดรนหรืออะไรอ่ะ มันลอยได้ อุ้ย เฮ้ย ดาวพร้อมกัน โอ้โห เพื่อนช่วยด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮัลโหลครับ ช่วยโอเคครับเพื่อนมาชุบหน่อย โอ้โห มาชุบกันแล้วเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เพื่อน ลงมาแล้วลงมาแล้ว โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
มันมีสองตัวหรือเปล่า หรือกี่ตัววะ โอ้ย ผมเสียดายที่ผมยิงดาวพร้อมกันดิ ยังใช้ก็หนึ่งอยู่เลย โอ้โห แล้วผมเสือกห้าวจัดไง อยู่ไหน อยู่ไหน ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้วหายตัว อุ้ย อยู่นี่เลย เอาเพื่อน โดนที่ไหนอ่ะ ตรงไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่หลังหินนี่วะ เฮ้ยโดนเจ็บจริงๆ เฮ้ยผมไม่เห็นอ่ะเอาดี มันยิงโดนหัวผมอ่ะ มันมาตัวไหนในบ้านข้างหน้า
ไปตรงนั้นไปตรงนั้น
อุ้ยไม่ตายอ่ะ ผมก็เจ็บหนักมันก็เจ็บหนักเหมือนกันนะ แล้วหลังมาโอ้ย โอ้โห
คิวกูดาวอยู่
โอ้โหโดนหลังเข้า ยิงมันเพื่อน ต้องล่วงละ ไม่ล่วงเฉย ข้างหน้านี้เพื่อนโอเค ผัดไทยยิงมัน สวยติโซเนีย โอเค แต่ก็ยิงตายอยู่ ถ้าชุบแบบเอ่อมีปืนก็จะลงมาช่วยคนนี้นะ ขอให้เพื่อนชุบมีปืนเถอะ เอ้ยมีตัวเหรอ มีตัววะเพื่อนโอ้โห จะได้ชุบไหมเนี่ย แต่ว่าเพื่อนน่าจะไหวว่ะยิงเลยเพื่อนสวยแบบนี้ดิแบบนี้แบบนี้ข้างมาเพื่อนข้างมา มาอยู่ข้างในวอ
Triple kill.
มันมาแล้วโอ้เพื่อนไหวพริบจัด เอาดิ สองลุมหนึ่งหนึ่งลุมสองหรือยังไง ล่วงไหมเนี่ยล่วงไหมอุ้ยไอ้วอทัน มีเชิงโอ้ยโอ้ย โอ้ย นี่ไงแล้วล่วงพอดีหลังมาเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยพยาโอ้โหสวย โอ้โหแล้วเพื่อนโคตรเอา โอ้โหอย่าตายนะเพื่อนถ้าตายเนี่ยโอ้ย โอ้โหยังไงเนี่ย โอ้โหโดนเยอะจัดเลย มันมาละ โถก้อนด้วย โอเคล่วง ความหวังอยู่เพื่อนคนนี้ว่ะ โอ้ยเนาะ ข้างหน้ามีตู้อยู่ โอเคแต่ว่าถ้าตุ๊บเอ้ยอะไรวะถ้าชุบตู้ม่วงเนี่ยน่าจะได้เกิดหมดหรือเปล่านะ ข้างหน้ามีคนชุบวงนะ ชุบเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนน่าจะดักได้ เพื่อนต้องชุบผมเหรอผมผมเพิ่งเกิดเอ้ยผมเพิ่งตายผมตายก่อนเพื่อนเลย โอเคเพื่อนชุบผม ชุบหกร้อย ใช่มันชุบได้แค่หกร้อย ลงมาดักไอ้ตัวนี้ดีหรือเปล่าวะ ดักตรงนี้แล้วกันนะ ลงตู้ม่วงนี่แหละทุกคน ตู้ม่วงพอจะมีของอุ้ยเอ้าอุ้ย พอจะมีของให้เราไปต่อได้อยู่นะตู้ม่วง อ้าวมีตัวลงด้วย เฮ้ยลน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  โอ้หมดตี้ว่ะตีนี้ เกือบตายแล้วผม ดีนะ ผมเห็นก่อนว่ามันลงตามหลังผมมา ไม่งั้นตายห่าเลยเนี่ย มีห้าร้อยเหรียญชุบได้ ชุบได้จริง น่าจะชุบได้นะตู้ม่วงเนี่ย ชุบได้หรือเปล่าอุ้ยมีตัวลงข้างหน้า ตัวลงข้างหน้าตัวลงข้างหน้า เอาด้วงไปดิ โอเค
Triple kill.
สวยจ้า ต้องไปเอาของในตู้ม่วงดิ มีเพื่อนยิง เพื่อนยิงเพื่อนยิงเพื่อนยิงไหวหรือเปล่าน่ะ เบอร์สองไหวหรือเปล่า อุ้ย ติดโซเนียแล้วเพื่อน สวยโอ้ยกระตุกจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอะไรเนี่ยมันกระตุกขนาดนี้ อันนี้มี เอ็ม พี ไฟว์ นะแล้วก็กระสุนฟรี แล้วก็สกายเอ้าซื้ออะไรเนี่ย ซื้อที่เสริมหมวกเฉยโอ้ย เฮ้ยไม่เป็นไรเราซื้อกอดสีเลยดีกว่า นี่ไง มีเท้า เฮ้ยมันกระตุกจริงว่ะทุกคนเอาดิดูดิ ตุกไม่กระตุกก็ดูเอาอะเออ กระตุกจะจัดอะเอาดิ ความกระตุกจะเล่นถึงท้ายเกมไหมเนี่ย
Quadra kill.
โอ้โหแม่งเอ้ย จะมาอัดทันตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย ดูดิ ยิงช่วยใครได้เนี่ย โอ้โหกระตุกจัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออย่ากระตุกเลยเพื่อน บนหลังคาก็มีนะ โอเคเริ่มเริ่มดีขึ้นละ โอเคน่าจะเล่นได้อยู่ถ้ากระตุกประมาณนี้นะ มันไม่กระตุกมากแต่อันนี้กระตุกจริง ชุบได้หรือเปล่าเนี่ย มีเท้ามีตีน ข้างหน้ามีตัวอุ๊ยอันนี้มันสไน คลิปหายละ โอ้ยนี่มันเพื่อนโอ้โห ผมยิงดาวอยู่บนหลังคานะ เอ้านึกว่าคนที่แท้มันเป็นกระเป๋า แล้วเพื่อนล่วงแล้ว ชุบได้หรือเปล่า ชุบได้ปะวะ ไม่รู้อ่ะชุบแล้วกัน โอเคได้ว่ะ
ขอบคุณนะ
โอ้ยเพื่อน โอเคไปข้างหน้ากัน มันยิงอยู่ไหนวะ ตรงหินนั้นหรือเปล่า โอ้ย